ปลามังกรตัวเนี้ยครับ เห็นว่ามันตาฝ้า อันนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไร
เหงือกบานด้วยนะครับ หายใจหอบ มันมีอาการตาฝ้าสองข้างเลย ตัวนี้เกิดจากการที่แบบว่ามันมีการติดเชื้อแบคทีเรียครับ ก็ไอเนี้ยนะครับ ตาตาขุ่นนะครับ เรามอง top view ตามันจะขุ่นสีขาว กระจกตา ไม่ใสเลย ขุ่นมาก ปลาอโรวาน่าเรามอง top view มันโปนอยู่แล้วแหละครับ แต่ที่เห็นคือคือมันเหมือนกระจกตามันบวมอะครับเนี่ย เห็นชัดเจนเลยว่าแบบขุ่น กระจกตาขาวเลย มันบ่งบอกว่ากระจกตามันอักเสบอะครับ ด้านด้านขวาไม่ ไม่โปนและขุ่นเท่าด้านซ้าย มันเกิดจากการที่แบบว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนน้ำมานาน พอไม่ได้เปลี่ยนน้ำมานานปุ๊บเสร็จพวกของเสียพวกแอมโมเนียอะไรพวกนี้ครับมันสูง พอ สูงปุ๊บเสร็จบางทีอาจจะกรองล่มด้วยก็ได้ อ่าพอของเสียงพอของเสียงสูงอ่า มันเหมือนปลามันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่เหมาะสมครับภูมิคุ้มกันมันเขาก็เลยแย่ลง พอแย่ลงปุ๊บเสร็จก็ติดเชื้อแบคทีเรียตามมาอย่างเงี้ยครับ
ถ้ามันติดเชื้อแบคทีเรียอย่างนี้ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แสดงอาการที่ตาฝ้า มันจะไปเป็นที่ตรงส่วนอื่นได้หรือเปล่าฮะ
มันเป็นได้หลายอย่างนะครับ เกล็ดพองก็ได้ตกเลือดก็ได้ บาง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 ตัวเจอหน้ามาละหน้าบวม หายใจหอบอะไรเงี้ยครับ
เราจะเริ่มรักษามัน ต้องต้องยังไงก่อนบ้างอะ
สิ่งสิ่งที่เราต้องทำคือเน้นความสะอาด เน้นความสะอาดก่อน อ่าเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ หลังจากที่มาอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็มีการให้ยาฆ่าเชื้อ คุมการติดเชื้อ มีให้วิตามินบำรุงสายตาครับ แล้วก็ให้พวกวิตามินรวม ทีเนี้ย ผ่านไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมัน ผลมันยังไม่ดีชัดเจนนะครับ ก็เลยแบบวางยาสลบเพื่อที่จะย้อมสีกระจกตา อันนี้อันนี้คือสีย้อมกระจกตาครับ ถ้า เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าฟลูออเรสซิน เวลาเวลาย้อมไปที่ตาเนี่ย ถ้ามันเป็นแผลแบบแผลหลุมอะไรเงี้ยครับ ไอ้ตรงสีเขียวอ่ะมันจะติดมันจะติดคล้ายๆกับว่าเป็นเป็นรอยแผลตรงนั้น เหมือนสมมติตากระจกตาถลอกย้อมไปไอ้ตรงมันเห็นรอยรอยถลอกเป็นสีเขียวอะครับอ่ะอันนี้ผมย้อมไป ทั้งสองข้างเลย
มีไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีรอยถลอก
ไม่ไม่มีรอยไม่มีไม่มีแผล ซึ่งเท่ากับว่าน่าจะติดเชื้ออย่างเดียวอะครับ ติดเชื้อจากแบบภายในอะครับ ก็เลยมั่นใจระดับหนึ่งว่าแบบอ่ามันมีสิทธิ์ที่จะแบบว่าจะหายสูงอยู่ ก็เลยตามยาต่อ ครับผม แล้วก็ตามไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ มันมันดูสีมันดูสีของกระจกตาครับ มันดูใสขึ้น นี่เรามอง top view เนี่ยครับ มันมันใสมันเริ่มใสแล้วแหละ ก็เลยสงสัยว่ามันยังมีการติดเชื้ออยู่หรือเปล่า ก็เลยแบบวางยาสลบเพื่อที่เพื่อที่จะแบบเจาะเจาะเลือดนะครับ แล้วไปเพาะเชื้อแบคทีเรียดู ซึ่งแบบ คือตอนตอนแรกอะครับคิดว่า กำลังกำลังชั่งใจว่าจะวางยาสลบแต่แรกเพื่อที่จะเจาะเลือดแล้วก็ย้อมสีกระจกตาดีไหมแต่ว่าในปลามังกรที่ป่วยครับการวางยาจนหงายเนี่ยมันอันตรายมากเลยครับก็เลยแบบเป็นเหตุผลว่ามามาทำสองอย่างนี้ที่หลัง
ตาฝ้าถ้าเราปล่อยไว้นานๆมันมีโอกาสที่จะตาบอดไหม
มีมีครับ
แต่ตัวนี้นี่ไม่ยังไม่บอดนะ
ตัวนี้ยังไม่บอกมันยังมองเห็นอยู่สมมติเราโยนอาหารให้ครับมันว่ายมาได้เลยไอ้ตัวเนี้ยเหงือกบานมันน่าจะเกิดจากการที่แบบว่าของเสียในน้ำมันสูงครับพอมันสูงเสร็จปลามันหายใจหอบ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 แบบหายใจถี่จนแบบเหงือกมันพับอะครับแล้วก็บานออกคือเหงือกอะครับมันจะมีสองอย่างคือเหงือกแข็งกับเหงือกอ่อน ถ้าเหงือกอ่อนนะมันยังพอศัลยกรรมได้เพื่อที่จะแบบ ให้เขาหายใจแบบดีขึ้นจะได้แบบเหงือกไม่ได้พับอะไรเงี้ยครับแต่ตัวเนี้ยมันมีปัญหาที่แบบเหงือกเหงือกแข็งเขาอะครับ มัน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 โค้งลงมาแล้วซึ่งมันศัลยกรรมไม่ได้อะครับอาจจะไม่หาย
ทีนี้เราจะป้องกันยังไงได้บ้าง ไม่ให้มันป่วยไม่ใช่แค่ไอ้ตาฝ้าหรอกทุกโรคอะ
สาเหตุสาเหตุที่ปลาป่วยส่วนมากค่าน้ำมีปัญหาครับเช่นแอมโมเนียไนไตรท์อย่างเงี้ยสูง สิ่งที่ทำได้อย่างง่ายเลยคือแบบถ้าเรามีเวลาแล้วก็เปลี่ยนน้ำบ่อยๆอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าบางคนแบบ ทำงานไม่มีเวลาเงี้ยอาจจะต้องใช้แบคทีเรียที่มีประโยชน์นะครับ ในการบำบัดน้ำ
แบคทีเรียคือเราได้ยินคำว่าแบคทีเรียเดี๋ยวแบคทีเรีย ฝั่งฝั่งหมอบอกว่าเนี่ยติดเชื้อแบคทีเรีย ฝั่งเรื่องคุณภาพน้ำก็บอกว่าใช้แบคทีเรียบำบัดน้ำแบคทีเรียมันมัน มันมีสายพันธุ์ยังไงกันบ้างอะ
คือแบคทีเรียครับมันมีหลายอย่างมันมีทั้งแบบมีประโยชน์ แล้วก็มีโทษถ้าอย่างมีโทษเช่นพวกแอโรโมแนตอะไรพวกนี้ครับมันทำให้แบบปลาป่วยตาโปนเกล็ดพองติดเชื้ออะไรพวกนี้ติดเชื้อแบบ แล้วสักพักตกเลือดตายอะไรเงี้ยครับเจอบ่อยอีกอันนึงแบคทีเรีย ที่มีประโยชน์ไอ้พวกนี้หลักๆก็คือพวกไนโตโซโมแนตแล้วก็ไนโตแบคเตอร์ครับไอ้พวกนี้ มันจะช่วยไปเปลี่ยนของเสียในน้ำให้อยู่ในรูปของที่แบบไม่มีพิษนะครับเปลี่ยนจาก แอมโมเนียเป็นไนไตรท์และไนเตรต แอมโมเนียเนี่ยคือเป็นเป็นเป็นฟอร์มที่แบบว่ามีพิษต่อปลาเยอะสุดส่วน ไนเตรตเนี่ย เป็นเป็นรูปแบบที่แบบว่ามีพิษน้อยสุดซึ่งแบบไอแบคทีเรียแบคทีเรียสองตัวเนี้ย มันมันช่วยทำให้เปลี่ยนเป็นในฟอร์มของที่มันไม่มีพิษนะครับ
สนับสนุนเราได้นะ ยินดี FISHNEMA